สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะแนนสุธีราจรูญเนตรค่ะพร้อมด้วยลุงประเสริฐพรหมภักดีนะคะสจ.อำเภอตะการบ้านเรานี่แหละค่ะวันนี้นะคะหลังจากคราวที่แล้วทั้งแนนแล้วก็คุณลุงประเสริฐเนี่ยได้มีโอกาสมาลองดำนานะคะมาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะคะไปดูวิธีการ เกี่ยวข้าวนะคะซึ่งเป็นวิธีการขั้นตอนที่สำคัญอีกวิธีหนึ่งนะคะถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาเลยค่ะ นะคะทุกท่านวันนี้นอกจากการมาเกี่ยวข้าวที่แนนตื่นเต้นและอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่แนนอยากนำเสนอทุกท่านมากก็คือปี่ค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถหาได้จากธรรมชาตินี่นะคะคือเป็นลำต้นของต้นข้าวนะคะเอามาแล้วก็มาตัดตรงข้อตัดตรงข้อเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใช้เคียวนี่แหละค่ะในการ เขาเรียกว่าอะไรนะคะสไลด์ลงไปนิดนึงนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นของเล่นนะคะที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็หาได้ง่ายมากนะคะเดี๋ยวแนนจะลองสาธิตวิธีการเล่นดูนะคะ ลองดูนะคะเดี๋ยวนิดนึงนะคะแล้วตัวนี้มันก็จะมีเป็นเหมือนแบบ เป็นคล้ายๆขลุ่ยบ้านเราอะค่ะตัวนี้ใช่ไหมคะมันก็จะสามารถงอขึ้นได้นะคะหลังจากที่เราใช้เคียวในการสไลด์มันลงไปนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือการเป่าค่ะไม่มีอะไรยากเลยนะคะเดี๋ยวจะลองเป่ากันดูนะคะ เป็นไงคะ เนี่ยค่ะคืออีกสิ่งหนึ่งนะคะเป็นความประทับใจเพราะว่าก็ยอมรับตรงๆเลยว่าตั้งแต่แนนโตมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสลองเล่นปี่แบบนี้เลยนะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถหาได้เป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้นอีกสิ่งหนึ่งเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ เด้อค่ะมื้อนี้นะคะเฮาก็สิได้มาสัมภาษณ์ ชาวเกษตรกรโตจริงชาวนาโตจริงนะคะ ของเดี๋ยวหนูสิให้พ่อใหญ่เพิ่นขออนุญาตแนะนำโตก่อนนะคะพ่อใหญ่ค่ะ
สวัสดีนี่ข่อยนี่ก็คือพ่อใหญ่สร้างนี่ละ
ค่ะพ่อใหญ่สร้างนะคะ
พ่อใหญ่สร้างบ้านเกือง
บั่นกึงแม่
พุทธการเด้อ
ค่ะนะคะ
ตำบลเกษม
ค่ะ
อำเภอตะการจังหวัดอุบล
พ่อใหญ่เฮ็ดพ่อใหญ่นี่เฮ็ดนามาจักปีละคะ
บ่ ห่วยเห็นหน้ามาได้40 ปีแล้วได้ยินนี่
40 ปีแล้วนะคะเนาะประสบการณ์นี่ก็แสดงว่าสุดยอดแล้วแม่นบ่คะ40 ปีนี่พ่อใหญ่
สุดยอดคักละประสบการณ์นี่
แม่นบ่ นะคะ แล้วปีนี้นี่ข้าวเป็นจังใดบ้างคะพ่อใหญ่คะ
เขาเป็นราคาปีนี้
บ่แม่นบ่เป็นราคาเนาะค่ะเนาะ
บ่ปุ๋ยหันแพงก็มัน
ค่ะ
เขาเดิน กิโลละ5 บาทเท่านี้นี่
กิโลละ5 บาท
แม่นแล้ว
แม่นนะคะเนาะแล้วเฮ็ดนาปีนี้นี่พ่อใหญ่นี่ได้เฮ็ดเองลงมือเฮ็ดเองหรือว่าได้เอาจ้างรถเกี่ยวข้าวจ้างอีหยังบ่คะพ่อใหญ่
โอ้ยจ้างบ่คนเนี่ยไม่จะเฮ็ดได้
นะคะเฮ็ดอยู่สองคนเนาะ
เฮ็ดสองคนมันบ่กุ้มค่าจ้างนี่
แม่นบ่คะ นะคะแล้วลูกหลานของพ่อใหญ่นี่เพิ่นคิดสิกลับมาเฮ็ดนาอยู่เรือนอยู่บ่คะพ่อใหญ่
โอ้ญาติมามาเขาบ่เป็นราคาญาติมามาอยู่ดอก
บ่เป็นราคานะคะ
ปีละเที่ยมากระดับมือสองมือเขาก็หนี
ค่ะ
ไปอยู่กรุงเทพฯผลบ่ได้นี่
แม่นบ่คะ
แม่น
ค่ะสุดท้ายนะคะเนาะก็อยากสิขอให้พ่อใหญ่นี่อยากสิฝากอีหยัง พูดถึงอันชีวิตของเกษตรกรชาวเกษตรกรชาวไทยนี่นะคะ
โอ้ยอยากให้รัฐบาลนั่นซอยนั่นแหละให้เขาเป็นราคา
แม่น ให้เขาเป็นราคา
ให้ปุ๋ยถูกมันจังสิอยู่ได้
ปุ๋ยถูก แม่น
คันแต่เกษตรบ่กองดองหรอกค่อย
นะคะเฮาก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปแม่นบ่พ่อใหญ่
แม่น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 
ค่ะทั้งค่ะนะคะ นี่ก็คือนะคะ ปัญหาแล้วก็เรื่องจริงที่พ่อใหญ่ได้พ้อนะคะ จังใดก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อใหญ่อีกเทื่อนึงนะคะ ที่ให้สละเวลานะคะ มาให้สัมภาษณ์นะคะ จังใดมื้อนี้ก็ขออนุญาตขอตัวก่อนนะคะ ขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ทุกท่านนะคะ หลังจากที่วันนี้ก็ถือว่าเป็นเราได้ลองทำทุกขั้นตอนนะคะลุงเสิร์ชของการดำนาใช่ไหมคะ
ครับ
ทำนาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มแรกเลย ก็คือการดำนาใช่ไหมคะลุงเสิร์ช
ดำนาใช่ใช่ครับตั้งแต่เริ่มดำ
มาวันนี้ ค่ะดำนาวันนี้มาก็คือขั้นตอนของการเกี่ยวข้าว
ครับ
ขั้นตอนเกี่ยวข้าวฟาดข้าวก็คือครบทุกขั้นตอนแล้วค่ะทุกท่านถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็ทำให้เราเห็นถึงปัญหาของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาบ้านเรานะคะ คือมีอะไรบ้างนะคะลุงเสิร์ช
ข้าวมันราคาถูกมากเลยครับแต่ต้นทุนมันสูงมากครับในการทำนา
ใช่ไหมคะ ต้นทุนสูงมาก ใช่ค่ะ
ปุ๋ยก็แพงครับ
ปุ๋ยแพง
ค่าแรงก็แพงนะครับทุกวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
กว่าชาวนาจะทำเสร็จแต่ละปีนี่ ต้องเหนื่อยยากมากครับ มันไม่คุ้มกับต้นทุน นะครับที่ลงทุนไปนะครับข้าวก็ราคาถูกยิ่งปีนี้เป็นปีที่หนักมากที่สุดเลยครับ ข้าวนี่ราคาถูกมากนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนครับ ทำให้ชาวนานี่ลำบากครับ
แล้วค่ะ แล้วด้วย ยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปนะคะจากแต่ก่อนการทำนาของเราเนี่ยจะต้องใช้ คนใช้แรงงานคนในการทำนานะคะทุกวันนี้ก็จะมีเป็นรถเกี่ยวข้าวเข้ามาใช่ไหมคะใช้เครื่องจักรเข้ามานะคะลุงเสิร์ช
ใช่มีรถเกี่ยวข้าว ครับ
ซึ่งจากที่แนนมาเห็นเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าการที่เราใช้เครื่องจักรใช้เครื่องเกี่ยวข้าวเนี่ยมันสามารถทุ่นเวลาได้เยอะมากนะคะรวดเร็วนะคะ ผลผลิตก็ได้เยอะมากขึ้นแต่ว่าก็ต้องแลกมากับต้นทุนที่มันสูงขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับใช้แรงงานคนนะคะเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยเราจะไม่มีต้นทุนต้นทุนมันน้อยแต่ว่าแลกมากับแรงกายนะคะทุกท่านซึ่งส่วนนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ก็คือถือว่า ต้องยอมรับความ สู้ใจสู้ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาบ้านเราจริงๆนะคะว่าทุกท่านเนี่ยสู้ได้สุดยอดมากนะคะ กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนะคะทุกท่านนะคะสุดท้ายก็
ขอเป็นกำลังใจ
กำลังใจนะคะทุกท่านขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยทุกท่านนะคะให้สู้ต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ